ใครก่อนดีอะ อะไรนะ ขอ ขอเรื่องที่ขอเรื่องที่พิธีกรชอบละกันเต้เริ่ม
สวัสดีครับผมเต้ดาวิดนะครับ สวัสดีครับผมตีของเต้ดาวิครับ จะรับผิดชอบยังไงคุณหลวง เติมตลอดเติมทุกงานสวัสดีครับคิมมอนครับผม ครับผมก็จบแค่นี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับคอปเตอร์ครับ
อ่ะโอเค